ตอนนี้คุณอาจมีเทวดาประจำตัวคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ชัดสามสัญญาณที่คุณต้องมีหากคุณคือคนพิเศษที่ได้รับการคุ้มครองอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังธรรมะปัญญาที่เคารพรักทุกท่าน คุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยวในยามที่ชีวิตเจอมรสุมบ้างไหมคะ เคยมีความคิดแวบเข้ามาในหัวบ้างหรือเปล่า ว่าในยามที่เราอ่อนแอที่สุด ในยามที่เราเผชิญกับปัญหาที่หนักหนาเกินจะรับไหว มันจะมีใครสักคน หรือพลังงานอะไรสักอย่าง คอยเฝ้ามอง คอยช่วยเหลือ และคอยปกป้องเราอยู่เงียบๆหรือไม่ ความเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัวเป็นความเชื่อสากลที่มีอยู่แทบจะทุกวัฒนธรรมทั่วโลกนะคะ เป็นความหวังเล็กๆที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจให้เรารู้สึกปลอดภัยและไม่เดียวดาย แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ในมุมมองของพุทธศาสนา คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงนิทานปรัมปรา หรือเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ และถ้ามันมีอยู่จริง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราคือหนึ่งในผู้ที่โชคดี มีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่จริงๆ วันนี้คำถามเหล่านั้นจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนที่สุดค่ะ เพราะสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกัน ไม่ใช่เรื่องเล่าลึกลับที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่เป็นหลักความจริงอันลึกซึ้งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเฉลยหมดเปลือกเอาไว้แล้ว เกี่ยวกับสามสัญญาณสำคัญที่จะบ่งบอกว่าคุณมีเทวดาประจำตัวคุ้มครองอยู่จริงหรือไม่ และคำตอบนั้นอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณเคยคาดคิดไว้เสียอีกค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงสามสัญญาณที่ว่านะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าคำว่าเทวดาในทางพุทธศาสนานั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งและแตกต่างจากภาพจำที่เราคุ้นเคยกันอยู่พอสมควรเลยค่ะ เมื่อเราได้ยินคำว่าเทวดา หลายคนมักจะนึกถึงภาพของบุรุษหรือสตรีรูปงาม มีรัศมีกายสว่างไสว สวมอาภรณ์ทิพย์ลอยอยู่บนสรวงสวรรค์ ซึ่งนั่นก็เป็นภาพที่ไม่ผิดนะคะ ในทางพุทธศาสนา เรายอมรับการมีอยู่ของภพภูมิอื่น รวมถึงเทวโลก ซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดาที่เกิดจากการสั่งสมบุญในรูปแบบต่างๆ แต่เทวดาที่จะมาคุ้มครองเราโดยตรง เทวดาที่จะอยู่เคียงข้างเราในทุกสถานการณ์นั้น พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นค่ะ พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ในหลักของกรรมว่า กัมมัสโกมะหิ กัมมทายาโท กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน ซึ่งแปลความหมายได้ว่า เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม และมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ดังนั้นแล้ว เทวดาประจำตัวที่แท้จริง ที่ทรงพลังที่สุด และจะไม่มีวันทอดทิ้งเราไปไหน ก็คือผลแห่งกรรมดีที่เราได้กระทำเอาไว้นั่นเองค่ะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่เราทำความดี ไม่ว่าจะด้วยกาย ด้วยวาจา หรือด้วยใจ การกระทำเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่มันจะแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานบวก เป็นบุญกุศลที่คอยสะสมอยู่ในบัญชีบุญส่วนตัวของเรา เปรียบเสมือนเงาที่ติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่แจ้งหรือที่ลับ ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็น แต่เงาแห่งกรรมดีนี้จะอยู่กับเราเสมอ พลังงานบวกหรือบุญกุศลเหล่านี้ล่ะค่ะ คือเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น คือเทวดาที่คอยปกปักรักษา คอยเกื้อหนุน และคอยดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา ในยามปกติ พลังนี้อาจจะทำให้ชีวิตเราราบรื่นคล่องตัว แต่ในยามคับขันหรือมีภัยมาถึงตัว พลังแห่งบุญนี้จะแสดงอานุภาพออกมาอย่างชัดเจน ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือแม้กระทั่งช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ภาพที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องราวในพุทธประวัติไงคะ ในคืนที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พญามารที่ชื่อว่าวัสวตีได้ยกทัพมาจำนวนมหาศาลมาเพื่อขัดขวาง ในยามนั้นพระองค์ไม่ได้ทรงร้องขอความช่วยเหลือจากเทพองค์ใด แต่ทรงเปล่งวาจาอ้างถึงบารมีหรือความดีที่พระองค์ได้สั่งสมมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นับภพนับชาติไม่ถ้วน และในทันใดนั้นเองค่ะ แผ่นดินที่พระองค์ประทับอยู่ก็บังเกิดความสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น พระแม่ธรณีได้ปรากฏกายขึ้นมา แล้วบิดมวยผมหลั่งอุทกธารา หรือสายน้ำแห่งบุญที่พระองค์ได้เคยทรงกระทำไว้ จนกลายเป็นมหาสมุทรพัดพาเหล่าเสนามารให้พ่ายแพ้ไปในที่สุด นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดค่ะ ว่าพลังคุ้มครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น ไม่ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่มาจากบุญบารมี หรือผลแห่งกรรมดีที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง นี่แหละค่ะ คือเทวดาประจำตัวในความหมายของพระพุทธศาสนา เป็นเทวดาที่เราสร้างได้ด้วยสองมือและหนึ่งใจของเราเอง เอาละค่ะ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วว่า เทวดาประจำตัวที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ ก็คือผลแห่งกรรมดีของเราเอง คำถามต่อไปที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะ ว่าเทวดาของเรา หรือพลังบุญของเราเนี่ยกำลังทำงานและคุ้มครองเราอยู่ สัญญาณอะไรบ้างที่จะบ่งบอกว่า เกราะป้องกันที่มองไม่เห็นนี้กำลังแสดงอานุภาพอยู่ในชีวิตของเรา จากนี้ไปคือสามสัญญาณสำคัญที่คุณอาจไม่เคยสังเกตมาก่อน ลองตั้งใจฟังและสำรวจตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคุณมีสัญญาณเหล่านี้อยู่กับตัวบ้างหรือไม่ สัญญาณที่หนึ่ง จิตใจสงบเยือกเย็นผิดปกติในสถานการณ์ตึงเครียด คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันสุดๆ เหตุการณ์ที่คนรอบข้าง แตกตื่น ตกใจกลัว กรีดร้อง หรือสติหลุดไปแล้ว อาจจะเป็นอุบัติเหตุเฉียดตายตรงหน้า การเผชิญหน้ากับคนที่กำลังโกรธจัดเหมือนพายุ หรือการได้รับข่าวร้ายที่น่าตกใจจนตั้งตัวไม่ติด โดยปกติแล้ว ปฏิกิริยาของคนเราเมื่อเจอกับเรื่องแบบนี้ก็คือ หัวใจจะเต้นรัว อะดรีนาลินจะฉีดพล่าน ความคิดจะสับสนวุ่นวาย มือไม้สั่น ทำอะไรไม่ถูก แต่สำหรับคนที่มีสัญญาณข้อนี้ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงค่ะ คือในขณะที่สถานการณ์ภายนอกกำลังวุ่นวายโกลาหล แต่ภายในใจของคุณกลับนิ่ง สงบและเยือกเย็นอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่ความรู้สึกกล้าหาญแบบที่เราพยายามฝืนหรือจงใจสร้างขึ้นนะคะ แต่มันเป็นความสงบที่เกิดขึ้นเองจากภายใน เป็นความรู้สึกที่เหมือนมีใครสักคนมากระซิบข้างหูว่า ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะควบคุมได้ ทำให้คุณสามารถมองเห็นสถานการณ์ตามเป็นความจริง และสามารถตัดสินใจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างมีสติและถูกต้อง ความสงบเยือกเย็นที่เกิดขึ้นนี้ ในทางธรรมะแล้ว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือผลโดยตรงของบุญที่คุณได้สั่งสมมา โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการฝึกฝนจิตใจ เช่น การเจริญสติ การฝึกสมาธิภาวนาเป็นประจำ เมื่อจิตถูกฝึกให้มีความตั้งมั่น ไม่สัดสายไปตามอารมณ์ เมื่อถึงคราวที่ต้องเจอกับแรงกระทบจากภายนอกที่รุนแรง จิตดวงนั้นก็จะมีความมั่นคงแข็งแกร่ง ไม่หวั่นไหวไปตามสถานการณ์ได้ง่ายๆ หรือแม้แต่บุญที่เกิดจากการให้ การสืบสวนผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เสมอ บุญเหล่านี้จะทำให้จิตใจของเราอ่อนโยน และมีพลังของความเย็นอยู่ภายใน เมื่อเจอกับไฟแห่งความโกรธ หรือความกลัวจากภายนอก ความเย็นจากภายในนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยประคับประคอง ไม่ให้ใจของเราต้องร้อนรนตามไปด้วย ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนกับแก้วน้ำที่ถูกวางไว้นิ่งๆ ถึงแม้จะมีคนมาเขย่าโต๊ะอย่างแรง น้ำในแก้วอาจจะกระเพื่อมไหวบ้าง แต่ไม่นานมันก็จะกลับมานิ่งสนิทเหมือนเดิม นี่คือลักษณะของจิตใจที่ถูกคุ้มครอง ด้วยพลังแห่งบุญกุศลค่ะ ดังนั้น หากคุณเคยมีประสบการณ์ที่ใจนิ่ง ใจเย็น ในสถานการณ์ที่คนอื่นเขาสติแตกกันไปหมดแล้วแล้วก็ ขอให้คุณรับรู้ไว้เลยนะคะว่า นั่นอาจจะไม่ใช่แค่เพราะคุณเป็นคนใจเด็ดหรือใจกล้า แต่นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า เทวดาประจำตัว หรือพลังบุญที่คุณสร้างสมมากำลังทำงาน กำลังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทางใจ คอยประคับประคองสติของคุณเอาไว้ ไม่ให้แตกสลายไปกับความวุ่นวายภายนอก นี่คือสัญญาณแรกที่สำคัญมากค่ะ สัญญาณที่สอง รอดพ้นจากภัยอันตรายอย่างเหลือเชื่อ หรือได้รับความช่วยเหลือจากที่มาที่ไปที่คาดไม่ถึง สัญญาณข้อนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่หลายคนเคยเจอแล้วรู้สึกทึ่งกับมันมากที่สุดค่ะ มันคือประสบการณ์ที่เราเรียกว่า รอดตายหวุดหวิดแบบเส้นยาแดงผ่าแปด หรือการได้รับความช่วยเหลือในยามคับขัน จากคนแปลกหน้า หรือจากสถานการณ์ที่มันดูเหมือนบังเอิญ เกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญได้ คุณเคยมีประสบการณ์ทำนองนี้ไหมคะ เช่น กำลังจะขับรถออกจากซอย แต่จู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา ทำให้คุณต้องหยุดรถเพื่อรับสาย และในวินาทีนั้นเอง ก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งฝ่าไฟแดงตัดหน้าคุณไปด้วยความเร็วสูง ซึ่งถ้าหากคุณไม่ได้หยุดรับโทรศัพท์ ก็คงจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างแน่ๆ หรือบางที คุณอาจจะกำลังเดินทางไปสนามบิน แต่เกิดเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณไปขึ้นเครื่องไม่ทันในเที่ยวบินนั้น ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหัวเสีย แต่ต่อมาคุณกลับได้ยินข่าวว่าเที่ยวบินที่คุณพลาดไปนั้นประสบอุบัติเหตุ หรือในยามที่คุณกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินอย่างแสนสาหัส มืดแปดด้านไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร แต่จู่ๆก็มีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปี โทรมาหาและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้อาจจะอุทานออกมาว่า โชคดีจัง ฟลุกสุดๆ หรือเหมือนมีอะไรดลใจ แต่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่โชคช่วย หรือความบังเอิญที่เกิดขึ้นแบบสุ่มๆค่ะ แต่มันคือการทำงานของวิบากกรรมดี คือผลบุญที่คุณได้เคยสร้างเอาไว้ในอดีต ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือในอดีตชาติก็ตาม มันได้ส่งผลมาถึงวาระที่เหมาะสมพอดี บุญกุศลเหล่านั้นได้แปลสภาพมาเป็นเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น คอยปัดเป่าภัยอันตราย หรือคอยดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ดีๆ เข้ามาช่วยเหลือคุณในจังหวะเวลาที่เหมาะเจาะที่สุด ลองคิดดูนะคะ บุญที่คุณเคยทำไว้ เช่น การบริจาคโลหิตเพื่อต่อชีวิตให้ผู้อื่น การปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นทาน การช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก การสร้างถนน สร้างสะพานเพื่อให้คนสัญจรได้สะดวก การกระทำเหล่านี้คือการให้ความปลอดภัย คือการให้ชีวิต คือการให้โอกาสแก่ผู้อื่น เมื่อเราได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการช่วยเหลือและการให้เอาไว้ เมื่อถึงคราวที่ชีวิตของเราตกอยู่ในอันตราย เมล็ดพันธุ์แห่งกรรมดีเหล่านั้นก็จะเจริญงอกงาม และส่งผลกลับมาคุ้มครองชีวิตของเราเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรงเสมอ ทำดีย่อมได้ดี ดังนั้นหากคุณเคยมีประสบการณ์รอดพ้นจากภัยอันตรายมาได้อย่างปาฏิหาริย์หรือได้รับความช่วยเหลือในยามคับขันแบบไม่คาดฝัน ขอให้คุณจงภูมิใจเถอะค่ะ ว่าบัญชีบุญของคุณนั้นยังคงมีพลังงานบวกสะสมอยู่ และเทวดาประจำตัวของคุณกำลังทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว คอยปกป้องคุ้มครองคุณอย่างเข้มแข็ง นี่คือสัญญาณที่สองที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้มากที่สุดค่ะ และสัญญาณสุดท้าย สัญญาณที่สาม ความรู้สึกมีอะไรบางอย่างคอยชี้นำให้ตัดสินใจถูกต้อง หรือมีแรงบันดาลใจในการทำความดีอย่างต่อเนื่อง สัญญาณข้อนี้อาจจะมีความละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องภายในมากกว่าสองข้อแรกนะคะ แต่มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงระดับของพลังบุญที่ลึกซึ้งที่สุด นั่นก็คือ ความรู้สึกเหมือนมีเข็มทิศภายใน หรือ Inner Compass คอยนำทางชีวิตของคุณอยู่เสมอ คุณเคยรู้สึกเหมือนมีเสียงเล็กๆในใจ หรือมีความรู้สึกสังหรณ์ใจที่ชัดเจนมากๆ คอยบอกให้คุณเลือกเดินทางสายนี้ คอยเตือนไม่ให้คุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนคนนี้ หรือคอยกระตุ้นให้คุณตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในชีวิต และเมื่อเวลาผ่านไป คุณก็ได้ค้นพบว่าการตัดสินใจในวันนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างน่าอัศจรรย์ไหมคะ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่การเดาสุ่มและไม่ใช่ความคิดที่ฟุ้งซ่าน แต่ในทางธรรมะแล้ว มันคือการทำงานของปัญญาญาณที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากผลของกรรมดีที่สั่งสมมาอย่างยาวนานค่ะ เมื่อเราและในบางครั้งการทำงานของเทวดาประจำตัว หรือวิบากกรรมดีนี้ก็อาจจะมาในรูปแบบที่ซับซ้อนและลึกซึ้งยิ่งกว่าการรอดตายหวุดหวิดเสียอีกนะคะ นั่นคือการทำงานในรูปแบบของการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ เคยไหมคะ ที่ต้องเจอกับเรื่องราวที่ดูเหมือนเลวร้ายที่สุดในชีวิต เช่น การถูกเลิกจ้างออกจากงานที่คุณทำมานาน วินาทีแรก คุณอาจจะรู้สึกเหมือนโลกถล่ม มืดแปดด้านและสิ้นหวัง แต่เมื่อเวลาผ่านไป การตกงานในครั้งนั้น กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ผลักดันให้คุณได้ค้นพบศักยภาพใหม่ๆในตัวเอง อาจจะได้เริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองจนประสบความสำเร็จ หรือได้ย้ายไปทำงานในองค์กรใหม่ที่ให้โอกาสและมีความสุขมากกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่า ในสถานการณ์เช่นนี้ พลังแห่งบุญไม่ได้ทำงานโดยการป้องกันไม่ให้คุณตกงาน แต่ทำงานโดยการชี้นำผ่านสถานการณ์ที่ดูเหมือนเลวร้าย เพื่อเปิดประตูบานใหม่ที่ดีกว่าให้กับชีวิตคุณ ซึ่งเป็นประตูที่คุณอาจจะไม่กล้าเปิดด้วยตัวเอง หากยังอยู่ในคอมฟอร์ทโซนเดิมๆ นี่คือการคุ้มครองในระดับที่ต้องใช้ศรัทธาค่ะ คือการเชื่อมั่นว่า แม้ในวันที่ฟ้ามืดมนที่สุด แต่ผลแห่งกรรมดีที่เราทำไว้กำลังจัดสรรเส้นทางที่ดีที่สุดให้เราอยู่เบื้องหลังเสมอ เพียงแต่เราอาจจะยังมองไม่เห็นในตอนนั้นเท่านั้นค่ะ
เรื่องราวในชาดกต่างๆ ก็สะท้อนภาพนี้อย่างชัดเจน หลายครั้งที่พระโพธิสัตว์ต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ดูเหมือนจะพ่ายแพ้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว อุปสรรคนั้นกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้พระองค์ได้สร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นี่คือการทำงานของบุญที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่การปัดเป่า แต่คือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ มันสร้างบุญกุศล โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และการฝึกสติให้รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอ บุญเหล่านี้จะค่อยๆขัดเกลาจิตใจของเราให้มีความใสสะอาด โปร่งเบา และมีพลัง เมื่อจิตใจมีความใสสะอาด มันก็จะสามารถสะท้อนเห็นสิ่งต่างๆ ได้ตามความเป็นจริง เหมือนน้ำนิ่งๆ ที่สามารถสะท้อนเห็นภาพดวงจันทร์บนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจนนั่นแหละค่ะ จิตที่ถูกขัดเกลาด้วยบุญจะทำให้เรามีสัมผัสที่หกหรือมีปรีชาญาณในการมองเห็นว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด สิ่งไหนเป็นกุศล สิ่งไหนเป็นอกุศล ทำให้เราสามารถเลือกคบคนดี หลีกหนีจากคนพาล และสามารถตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ ได้อย่างแม่นยำและผิดพลาดน้อยลง และอีกด้านหนึ่งของสัญญาณข้อนี้ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การที่คุณมีแรงบันดาลใจ หรือมีฉันทะในการทำความดีอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับหรือชักชวน จู่ๆ คุณก็รู้สึกอยากจะไปทำบุญที่วัด จู่ๆ ก็อยากจะเริ่มนั่งสมาธิ อยากจะหาหนังสือธรรมะมาอ่าน อยากจะสวดมนต์ก่อนนอน หรือมีความรู้สึกอยากจะแบ่งปัน อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ความรู้สึกเหล่านี้แหละค่ะ คือสัญญาณว่าพลังบุญเก่าของคุณกำลังทำงาน มันกำลังทำหน้าที่เป็นแรงผลักดัน เป็นพลังงานบวกที่คอยดึงดูดให้คุณเดินต่อไปในเส้นทางแห่งความดีงาม เพื่อสร้างสมบุญ ความเชื่อมโยงนี้อธิบายได้ด้วยหลักการทำงานของจิตที่ตรงไปตรงมามากๆค่ะ การรักษาศีล โดยเฉพาะศีลห้า ไม่ใช่แค่การทำตามข้อห้ามเพื่อเอาบุญ แต่คือการฝึกจิตวิทยาชั้นสูง เพื่อสร้างความสงบและความมั่นคงจากภายในโดยตรง ลองพิจารณาดูนะคะ เมื่อเรารักษาศีลข้อหนึ่ง คือมีเมตตา ไม่เบียดเบียน ไม่คิดร้ายต่อชีวิตอื่น จิตใจของเราจะถูกชะล้างจากความโหดเหี้ยม และความเกรี้ยวกราด เมื่อจิตปราศจากความคิดรุนแรง มันก็จะอ่อนโยน นุ่มนวล และไวต่อการรับรู้สิ่งที่ละเอียดอ่อนได้ดีขึ้น เมื่อเรารักษาศีลข้อสอง คือไม่ลักขโมย ไม่เอาของที่เขาไม่ให้ จิตใจของเราจะปลอดโปร่งจากความโลภและความหวาดระแวงว่าจะถูกจับได้ เมื่อต้องไม่คอยกังวล ไม่ต้องคอยหวาดกลัว จิตก็จะมีเสถียรภาพ ตั้งมั่น ไม่วอกแวกง่าย ซึ่งเป็นสภาวะที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการเกิดปัญญา และที่สำคัญที่สุดคือ ศีลข้อสี่ การไม่พูดเท็จ ไม่พูดโกหก เมื่อเราตั้งมั่นที่จะพูดแต่ความจริง เรากำลังฝึกให้ความคิดและความจริงของเราเป็นสิ่งเดียวกันอยู่ตลอดเวลา เราไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานสมองไปกับการสร้างเรื่องหลอกลวง หรือจดจำว่าโกหกใครไว้อย่างไรบ้าง พลังงานที่เคยสูญเสียไปนี้จะถูกสงวนไว้ และแปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งสัจจะทำให้สัญชาตญาณหรือเสียงภายในของเรามีความเที่ยงตรงและน่าเชื่อถือมากขึ้นอย่างมหาศาล ดังนั้นการรักษาศีลจึงเปรียบเสมือนการเช็ดกระจกแห่งจิตใจให้ใสสะอาดยิ่งขึ้นทุกวัน เมื่อกระจกใส
ภาพที่สะท้อนออกมา หรือปัญญาญาณที่เกิดขึ้น ย่อมชัดเจนและแม่นยำเป็นธรรมดาค่ะ ไม่ให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรแห่งความดีที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ คนที่มีสัญญาณข้อนี้ก็เหมือนกับคนที่กำลังขับรถ โดยมีระบบ จี พี เอส ชั้นเลิศคอยนำทาง ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะคดเคี้ยว หรือมีทางแยกมากมายแค่ไหน ระบบ จี พี เอส ที่ชื่อว่าปัญญานี้ก็จะคอยชี้นำให้คุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดีงามและปลอดภัยได้เสมอ ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าตัวเองมีสัญชาตญาณที่แม่นยำในการตัดสินใจ หรือมีหัวใจที่ใฝ่ในการทำความดีอยู่เสมอ นั่นคือสัญญาณที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ ที่บ่งบอกว่าเทวดาประจำตัวของคุณไม่ได้ทำหน้าที่แค่ปกป้องคุณจากภัยอันตรายภายนอกเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรภายใน คอยชี้นำทางสว่างให้กับชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา
เห็นไหมคะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เมื่อเรานำทั้งสามสัญญาณนี้มาพิจารณาดูให้ดีแล้ว เราก็จะพบกับความจริงอันน่าทึ่ง ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเฉลยไว้ว่า ว่าเทวดาประจำตัวนั้น ไม่ได้เป็นสิ่งลี้ลับพิศวงที่อยู่นอกตัวเรา หรือไกลเกินกว่าที่เราจะสร้างขึ้นมาได้เลย หากแต่เทวดาประจำตัวที่แท้จริงคือ ตัวเราเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด คือผลรวมแห่งความดี คือพลังแห่งบุญกุศลที่เราได้ลงมือสร้าง ได้ลงมือสะสมมาด้วยกาย วาจาและใจของเราเอง ความสงบเยือกเย็นในยามวิกฤต การรอดพ้นภัยอย่างปาฏิหาริย์ และการมีปัญญาชี้นำทาง ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์โดยตรงจากการกระทำของเรา ยิ่งเราทำความดีมากเท่าไหร่ ยิ่งเราสร้างบุญกุศลมากเท่าไหร่ เกราะคุ้มครอง หรือเทวดาประจำตัวของเรานี้ ก็จะยิ่งมีพลังอำนาจ ยิ่งแข็งแกร่ง และยิ่งปกป้องคุ้มครองเราได้อย่างเต็มที่มากเท่านั้น นี่แหละค่ะ คือความจริงอันประเสริฐ คือพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นพลังที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ซึ่งหลายคนกลับมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้น แทนที่เราจะเฝ้ารอคอยการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก หรืออ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากพลังที่เรามองไม่เห็น จงหันกลับมาสร้าง เทวดาประจำตัวที่ทรงพลังที่สุดของคุณ ขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง ตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้เลยค่ะ เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ คิดดี พูดดี ทำดี ให้ทานเท่าที่มีกำลัง รักษาศีลให้เป็นปกติ ฝึกสติให้รู้ตัวอยู่เสมอ และแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสิ่ง
ทุกการกระทำเหล่านี้คือการเติมพลังให้กับเทวดาของคุณ คือการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับชีวิตของคุณเอง เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีใครที่จะปกป้องคุณได้ดี เท่ากับผลแห่งกรรมดี ที่คุณได้สร้างขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองอีกแล้วค่ะ คุณเห็นด้วยไหมคะ หรือคุณเคยมีประสบการณ์ที่คล้ายกับสามสัญญาณนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังที่ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ